ครั้งที่ห้า
ขอกล่าวถึงในทีฆนิกาย มหาวรรค มหาปรินิพพานสูตร ซึ่งมีข้อความว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังปาวาลเจดีย์ ครั้นแล้วประทับนั่งบนอาสนะที่ท่านพระอานนท์ปูลาดถวาย ฝ่ายท่านพระอานนท์ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งกับท่านพระอานนท์เรื่องอิทธิบาทสี่ อันผู้ใดผู้หนึ่งเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว เมื่อจำนงอยู่พึงดำรงอยู่ได้ตลอดกัป หรือเกินกว่ากัป คืออายุกัป ในสมัยนั้นก็ร้อยปี ซึ่งท่านพระอานนท์ก็มิได้ทูลขอให้พระผู้มีพระภาคทรงดำรงอยู่ตลอดกัป พระผู้มีพระภาคจึงรับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า เธอจงไปเถิดอานนท์ เธอรู้การอันควรในบัดนี้ ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณ แล้วไปนั่งณโคนไม้แห่งหนึ่งในที่ไม่ไกล ครั้งนั้นมารผู้มีบาป เมื่อท่านพระอานนท์หลีกไปแล้วไม่นาน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานในบัดนี้เถิด ขอพระสุคตจงปรินิพพานในบัดนี้เถิด บัดนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาค ก็พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระวาจานี้ไว้ว่า ดูกระมารผู้มีบาป ภิกษุผู้เป็นสาวกของเรา จักยังไม่เฉียบแหลม ไม่ได้รับแนะนำ ไม่แกล้วกล้า ไม่เป็นพหูสูต ไม่ทรงธรรม ไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ไม่ปฏิบัติชอบ ไม่ปฏิบัติตามธรรมะ เรียนกับอาจารย์ของตนแล้ว ยังบอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก กระทำให้ง่ายไม่ได้ ยังแสดงธรรมะมีปาฏิหาริย์ข่มขี่ปรัปวาทะที่บังเกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยสหธรรมไม่ได้เพียงใด เราจักยังไม่ปรินิพพานเพียงนั้น ก็บัดนี้ภิกษุผู้เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้เฉียบแหลมแล้ว ได้รับแนะนำแล้ว กล้าวกล้า เป็นพหูสูต ทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบ ประพฤติตามธรรม เรียนกับอาจารย์ของตนแล้ว บอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก กระทำให้ง่ายได้ แสดงธรรมะมีปาฏิหาริย์ข่มขีปรับประวาทะที่บังเกิดขึ้นให้เรียบร้อยโดยสหธรรมได้ และต่อจากนั้น มารก็ได้กล่าวถึง ภิกษุณีสาวิกา อุบาสกผู้เป็นสาวก อุบาสิกาผู้เป็นสาวก เป็นผู้เฉียบแหลมแล้ว แล้วก็ได้ขอให้พระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานในบัดนี้เถิด บัดนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาค เมื่อมารกราบทูลอย่างนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า ดูกระมารผู้มีบาป ท่านจงมีความขวนขวายน้อยเถิด ความปรินิพพานแห่งตถาคตจักมีไม่ช้า โดยล่วงไปอีกสามเดือนแต่นี้ ตถาคตก็จักปรินิพพาน ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงมีพระสติสัมปชัญญะ ทรงปลงอายุสังขาร ณ ปาวาลเจดีย์ ข้อนี้ก็จะเห็นได้ว่าพระผู้มีพระภาคมิได้ทรงเพียงให้ภิกษุผู้เป็นสาวกเป็นผู้เฉียบแหลมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภิกษุณีสาวิกา อุบาสกผู้เป็นสาวก อุบาสิกาผู้เป็นสาวกด้วย ว่าต้องเป็นผู้ที่เฉียบแหลม ได้รับแนะนำ แกล้วกล้า เป็นพหูสูตร ทรงธรรม ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบ ประพฤติตามธรรมะ เรียนกับอาจารย์ของตนแล้ว บอก แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก กระทำให้ง่ายได้ ก็เป็นหน้าที่ของอุบาสิกาด้วย ไม่ใช่ว่าจะมอบหมายภาระให้กับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้น เพราะเหตุว่าพุทธบริษัททั้งหมด ก็จะต้องศึกษาธรรมะแล้วก็ปฏิบัติตามธรรมะ ถ้าในครั้งนั้นพระภิกษุเป็นผู้ที่เฉียบแหลมแล้ว แกล้วกล้าแล้ว แต่ว่าภิกษุณีสาวิกา หรือว่าอุบาสกผู้เป็นสาวก อุบาสิกาซึ่งเป็นสาวกนั้น ยังไม่เฉียบแหลม ยังไม่แกล้วกล้าแล้ว พระผู้มีพระภาคก็จักยังไม่ปรินิพพาน แต่เพราะเหตุว่าพรหมจรรย์ของพระองค์นั้นสมบูรณ์แล้ว เป็นประโยชน์แล้ว แก่ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นก็เป็นกาลสมัยที่พระผู้มีพระภาคจะปรินิพพาน อีกสูตรหนึ่ง ในทีฆนิกายปาติกวรรค ปาสาทิกสูตร กล่าวด้วยเรื่องพุทธบริษัท ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณปราสาทในสวนอัมพวันของพวกศากยะ มีนามว่าเวทัญญะในสักกะชนบท เมื่อนิครนนาถบุตรสิ้นชีวิตแล้วไม่นาน พวกสาวกของนิครน ก็แตกแยกกัน แม้สาวกที่เป็นคฤหัสถ์ก็เบื่อหน่ายท้อถอยในความแตกแยก แก่งแย่งของสาวกนิครน เพราะว่าธรรมะนั้นประกาศไว้ไม่ดี ไม่ใช่ธรรมะที่จะนำผู้ปฏิบัติให้ออกจากทุกข์ได้ ไม่ใช่ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคประกาศไว้ ครั้งนั้นสามเณรจุนทะอยู่จำพรรษาในเมืองปาวา ได้เข้าไปหาท่านพระอานนท์ซึ่งอยู่ในรามคาม กราบไหว้ท่านพระอานนท์แล้วพูดเรื่องสาวกนิครนที่แตกแยกกัน ท่านพระอานนท์ ชวนสามเณรจุนทะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลเรื่องนี้ให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านพระอานนท์และท่านสามเณรจุนทะว่า ข้อนี้ย่อมมีได้อย่างนั้น ประการที่หนึ่ง เพราะว่าศาสดาไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นศาสดาก็ควรติ ธรรมะก็ควรติ ใครชวนผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามก็ประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เพราะว่าไม่ใช่ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศ เพราะฉะนั้นทั้งศาสดาก็ควรติ ธรรมะก็ควรติ สาวกผู้ประพฤติตามก็ควรติแม้ผู้ที่สรรเสริญการปฏิบัติของสาวกนั้นก็จะประสบสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมาก ถ้าท่านฟังพระสูตรด้วยความสนใจ ท่านจะได้รับประโยชน์โดยตรงทีเดียวจากพระสูตรนั้นซึ่งเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าถ้าธรรมะประการหนึ่งประการใดที่พระผู้มีพระภาคมิได้ทรงแสดงแล้วธรรมะนั้นควรติจริงๆเพราะเหตุว่าไม่สมบูรณ์พร้อมด้วยพยัญชนะและอรรถะ ประการที่สองศาสดาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศธรรมะไว้ดีแล้ว แต่สาวกไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ศาสดาควรสรรเสริญธรรมะควรสรรเสริญ สาวกควรติ ผู้ชักชวนให้ปฏิบัติธรรมะจะประสบบุญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรสรรเสริญก็ยังควรแก่การสรรเสริญนั่นเองคือศาสดาควรสรรเสริญธรรมะควรสรรเสริญ แต่สาวกควรติส่วนผู้ชักชวนให้ปฏิบัติธรรมะนั้นจะประสบบุญเพราะเหตุว่าธรรมะนั้นเป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคได้ประกาศไว้ดีแล้ว ประการที่สาม ศาสดาเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศธรรมะไว้ดีแล้ว สาวกปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรม และผู้ที่สรรเสริญการปฏิบัติเช่นนั้น ศาสดาก็ควรสรรเสริญ ธรรมะ สาวก และผู้ที่สรรเสริญธรรมะนั้น ก็ควรได้รับการสรรเสริญด้วย นี่ก็เป็นเรื่องที่ทั้งศาสดาก็เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศธรรมะไว้ดีแล้ว สาวกก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม แล้วก็สรรเสริญการปฏิบัติเช่นนั้น ศาสดาก็ควรสรรเสริญ ธรรมะก็ควรสรรเสริญ สาวกผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ก็ควรสรรเสริญ ผู้ที่สรรเสริญธรรมะก็ควรได้รับการสรรเสริญด้วย ประการที่สี่ ศาสดาเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศธรรมะไว้ดีแล้ว สาวกไม่รู้แจ้งธรรมะ เมื่อศาสดาอันตรธานแล้ว สาวกย่อมเดือดร้อน ประการที่ห้า ศาสดาเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศธรรมะไว้ดีแล้ว สาวกรู้แจ้ง เมื่อศาสดาอันตรธาน สาวกไม่เดือดร้อน เวลานี้ สาวกจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน พระศาสดาอันตรธานแล้วหรือยัง เหลือพระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระองค์ ตราบใดที่พระธรรมวินัยยังไม่อันตรธาน ย่อมเป็นความอุ่นใจได้ สำหรับผู้ที่ศึกษา แล้วก็เข้าใจประพฤติปฏิบัติตาม โดยถูกต้องไม่ใช่ด้วยความประมาท ประการที่หก พรหมจรรย์บริบูรณ์ เพราะว่าศาสดาเป็นเถระบวชนาน ประการที่เจ็ด พรหมจรรย์ไม่บริบูรณ์ เพราะเหตุว่าศาสดาเป็นเถระ แต่ภิกษุไม่เป็นเถระ ไม่เชี่ยวชาญ ประการที่แปด พรหมจรรย์บริบูรณ์ ศาสดาเป็นเถระ ภิกษุก็เป็นเถระเชี่ยวชาญในพระธรรมวินัย ทั้งภิกษุเถระ ภิกษุปานกลาง ภิกษุใหม่ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทั้งที่ไม่ครองเรือน และที่บริโภคกาม นี่ก็เป็นความบริบูรณ์ของพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นถ้าพรหมจรรย์ใดไม่ประกอบด้วย บรรดาสาวกผู้เชี่ยวชาญพรหมจรรย์นั้นก็ย่อมไม่บริบูรณ์ และสาวกผู้เชี่ยวชาญนี้พระผู้มีพระภาคก็ทรงแสดงไว้ว่า ทั้งภิกษุเถระปานกลางใหม่ ภิกษุณีเถระปานกลางใหม่ อุบาสกอุบาสิกาผู้ประพฤติพรหมจรรย์ คือผู้ที่ไม่ครองเรือน และผู้บริโภคกามด้วย พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า เพราะเหตุดังนี้นั่นแหละ จุนทะ ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นใด อันเราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง บริษัททั้งหมดเทียว พึงพร้อมเพรียงกันประชุม รวบรวมตรวจตราอัฏฐะด้วยอัฏฐะ พยัญชนะด้วยพยัญชนะในธรรมะเหล่านั้น โดยวิธีที่พรหมจรรย์นี้จะพึงเป็นไปตลอดกาลยืดยาว ตั้งมั่นอยู่สิ้นกาลนาน พรหมจรรย์นั้นจะพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสต่อว่า ดูกระจุนทะ ก็ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้น อันเราแสดงแล้วด้วยความรู้ยิ่งเป็นไฉนที่บริษัททั้งหมดเทียว พึงพร้อมเพรียงกันประชุมรวบรวมตรวจตราอัฏฐะด้วยอัฏฐะ พยัญชนะด้วยพยัญชนะในธรรมะเหล่านั้น โดยวิธีที่พรหมจรรย์นี้จะพึงเป็นไปตลอดกาลยืดยาว อ้างมั่นอยู่สิ้นกาลนาน พรหมจรรย์นั้นจะพึงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความอนุเคราะห์แก่ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นคืออะไรบ้าง คือสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ดูกระจุนทะ ธรรมะทั้งหลายเหล่านี้แหล อันเราแสดงแล้วด้วยความรู้ยิ่ง ซึ่งเป็นธรรมะที่บริษัททั้งหมดเที่ยว พึงพร้อมเพรียงกันประชุม รวบรวมตรวจตราอัฏฐะด้วยอัฏฐะ พยัญชนะด้วยพยัญชนะในธรรมะเหล่านั้น นี่ก็เป็นเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม และพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงต่อไปว่า ถ้าอัฏฐพยัญชนะแตกแยกกัน ก็ไม่พึงยินดี ไม่พึงคัดค้าน พึงกล่าวอย่างนี้ว่า พยัญชนะเหล่านี้ อัฏฐะเหล่านี้ อย่างไหนจะสมควรแก่กัน ถ้ากล่าวอย่างนั้นแล้ว พยัญชนะอัฏฐะก็ยังคงแตกแยกกันอยู่ ก็ไม่พึงยินดี ไม่พึงรุกราน พึงให้รู้ด้วยดี เพื่อไตร่ตรองอัฏฐะและพยัญชนะเหล่านั้น ถ้ากล่าวผิด ไม่พึงยกย่อง ไม่พึงรุกราน พึงให้รู้ด้วยดี เพื่อไตร่ตรองอัฏฐะและพยัญชนะเหล่านั้น ถ้ากล่าวชอบ พึงชื่นชม พึงอนุโมทนา ก็ไม่ทราบนะคะ พุทธบริษัทในสมัยนี้ จะสนใจในพระสูตรนี้หรือเปล่า แต่ว่าก็เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นธรรมวินัยข้อหนึ่งข้อใดก็ตาม ถ้าแตกแยกกัน ระหว่างอัฏฐพยัญชนะ กิจของพุทธบริษัทนั้นคืออย่างไร ทราบแล้วใช่ไหมคะ จากพระสูตรนี้ ไม่พึงยินดี ไม่พึงรุกราน พึงกล่าวอย่างนี้ว่า พยัญชนะเหล่านี้ อัฏฐะเหล่านี้ อย่างไหนจะสมควรแก่กัน ถ้ากล่าวอย่างนั้นแล้ว พยัญชนะกับอัฏฐะก็ยังแตกแยกกันอยู่ ก็ไม่พึงยินดี ไม่พึงรุกราน พึงให้รู้ด้วยดี เพื่อไตร่ตรองอัฏฐะและพยัญชนะเหล่านั้น ถ้ากล่าวผิด ไม่พึงยกย่อง ไม่พึงรุกราน พึงให้รู้ด้วยดี เพื่อไตร่ตรองอัฏฐะและพยัญชนะเหล่านั้น ถ้ากล่าวชอบ พึงชื่นชม พึงอนุโมทนา ขอกล่าวถึง อังคุตตรนิกายติกนิบาต กถาวัตถุสูตร ซึ่งมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย จะพึงทราบบุคคลว่าควรพูดหรือไม่ควรพูด ก็ด้วยประชุมสนทนากัน ถ้าบุคคลถูกถามปัญหา พูดกลบเกลื่อน พูดนอกเรื่องนอกราว แสดงความโกรธ ความขัดเคือง และความเสียใจให้ปรากฏ เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลนี้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ควรพูด สำหรับบุคคลที่ควรพูดนั้นก็โดยนัยยะตรงกันข้าม พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า จะพึงทราบบุคคลว่าควรพูดหรือไม่ควรพูด ก็ด้วยประชุมสนทนากัน ถ้าบุคคลถูกถามปัญหา พูดฟุ้งเฟ้อ พูดวุ่นวาย หัวเราะเยาะ คอยจับผิด เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลนี้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ควรพูด สำหรับบุคคลที่ควรพูดนั้นก็โดยนัยยะตรงกันข้าม สูตรนี้อุปการะพุทธบริษัทหรือเปล่าคะ หรือว่าไม่มีประโยชน์ เรื่องพูดเป็นเรื่องประจำวัน แต่ว่าบางท่านพิจารณาคำพูดของบุคคลอื่น ไม่ได้พิจารณาถึงตนเอง แต่ว่าพระธรรมของพระผู้มีพระภาคนั้นมีประโยชน์สำหรับผู้ที่พิจารณาและน้อมนำประพฤติปฏิบัติตามธรรมะขัดเกลาตนเองยิ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พึงทราบบุคคลว่ามีอุปนิสัยหรือว่าไม่มีอุปนิสัย ก็ด้วยประชุมสนทนากัน ผู้ที่ไม่เงี่ยโสตลงฟัง ชื่อว่าเป็นคนไม่มีอุปนิสัย ผู้ที่เงี่ยโสตลงฟัง ชื่อว่าเป็นคนมีอุปนิสัย เมื่อเขาเป็นผู้มีอุปนิสัย ย่อมจะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมะอย่างหนึ่ง ย่อมจะกำหนดรู้ธรรมะอย่างหนึ่ง ย่อมจะละธรรมะอย่างหนึ่ง ย่อมจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมะอย่างหนึ่ง เมื่อเขารู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมะอย่างหนึ่ง กำหนดรู้ธรรมะอย่างหนึ่ง ละธรรมะอย่างหนึ่ง ทำให้แจ้งซึ่งธรรมะอย่างหนึ่ง ย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบ ดูกระภิกษุทั้งหลาย การสนทนามีข้อนี้เป็นประโยชน์ การปรึกษาหารือมีข้อนี้เป็นประโยชน์ อุปนิสัยมีข้อนี้เป็นประโยชน์ การเงี่ยโสตลงฟังมีข้อนี้เป็นประโยชน์ คือจิตหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ชนเหล่าใดเป็นคนเจ้าโทสะ ฟุ้งซ่าน โอ้อวดเจรจา ชนเหล่านั้นมาถึงคุณที่มิใช่ของพระอริยเจ้า ต่างหาโทษของกันและกัน ชื่นชมคำทุพภาสิต ความพลั้งพลาด ความหลงลืม และความปราชัยของกันและกัน ก็ถ้าบัณฑิตรู้จักกาละแล้ว พึงประสงค์จะพูด ควรเป็นคนมีปัญญา ไม่เป็นคนเจ้าโทสะ ไม่โอ้อวด มีใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ใจเบาหุนหันพลันแล่น ไม่เพ่งโทษ กล่าวแต่ถ้อยคำที่บุคคลผู้ตั้งอยู่ในธรรมะพูดกัน บุคคลควรอนุโมทนาคำที่เป็นสุภาษิต ไม่ควรรุกรานในถ้อยคำที่กล่าวชั่ว ไม่ควรศึกษาความแข่งดี และไม่ควรยึดถือความพลั้งพลาด ไม่ควรทับถม ไม่ควรข่มขี่ ไม่ควรพูดถ้อยคำหลอกแหละ เพื่อรู้เพื่อเลื่อมใส สัตบุรุษทั้งหลายจึงมีการปรึกษาหารือกัน พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมปรึกษาหารือกัน เช่นนั้นแล นี้การปรึกษาหารือของพระอริยเจ้าทั้งหลาย เมธาวีบุคคลรู้เช่นนี้แล้ว ไม่ควรถือตัว ควรปรึกษาหารือกัน มีท่านผู้ใดมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ ในอังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต อุตตรสูตร สมัยหนึ่งท่านพระอุตตระอยู่ที่วิหาร ชื่อวัตชาลิกา ใกล้ภูเขาสังเขยกะ ณ มหิสพัทชนบท ท่านพระอุตตระกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เป็นความดีแล้วที่ภิกษุพิจารณาเห็นความวิบัติของตน โดยการอันควร ดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เป็นความดีแล้วที่ภิกษุพิจารณาเห็นความวิบัติของคนอื่น โดยการอันควร ดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เป็นความดีแล้วที่ภิกษุพิจารณาเห็นสมบัติของตนโดยการอันควร ดูกระท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เป็นความดีแล้วที่ภิกษุพิจารณาเห็นสมบัติของผู้อื่นโดยการอันควร เคยพิจารณาถึงความวิบัติของตนเองบ้างไหมคะ มีหรือไม่มี เป็นต้นว่าความที่เคยเห็นผิด ความที่เคยเข้าใจผิด ความที่เคยประพฤติปฏิบัติผิด เคยพิจารณาบ้างไหม